เอาจนขาดเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้ผมมีนะครับ มีดแร่นะครับ ขึ้นรูปมาจากเหล็ก เอ็น หกเก้าห้า Steel นะครับเป็นของโบเลอร์ออสเตรียนะครับ ผมทำมาได้แค่สามเล่มเท่านั้นเองนะครับ ขึ้นรูปมาจากเหล็ก เอ็น หกเก้าห้า ความหนาสามมิลนะครับแล้วก็ทำงานขัดขาวนะครับจะเหลืออยู่แค่สองมิลนะครับ ทำยากมากเหล็กมันบางเนาะ จากสามมิลขัดขาวเหลือสองมิลนะครับ มันเป็นเหล็กที่เหลือจากการตัดเลเซอร์นะครับ ตัดเลเซอร์เป็นรูปต่างๆแล้วคราวนี้ เหล็กมันเหลืออยู่ด้านข้างนะครับผมก็ ทำการ นะครับทำการ เอาเหล็กที่เหลือนี่แหละมาทำได้มีดแค่สามเล่มเท่านั้นเองนะครับ จะนำมาแบ่งให้กับเพื่อนๆนะครับเป็นราคาโปรโมชั่นส่งท้ายปีเก่านะครับส่งท้ายปีเก่านะครับราคาถูกๆไปเลยนะครับเป็นงาน handmade ด้ามไม้ไผ่นะครับด้ามไม้ไผ่ปลอกสแตนเลสนะปลอกคอนะครับ ในราคาห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะทำ challenge นะครับทดสอบฟันไม้ให้ดูด้วยนะครับมีดบางๆเนี่ยครับบางๆเดี๋ยวจะฟันไม้ให้ดูนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวมาเช็คความคมนะครับนี่ครับ เช็คความคมให้ดูก่อนนะครับ นะครับ เนี่ย นะครับ เดี๋ยวค่อยไปฟันไม้ให้ดู มีดบางๆเนี่ยจริงๆเขาไม่ฟันไม้นะครับ นะครับ มาดูนะครับ จากเหล็กสามมิลนะครับ มันทำผิวขาวได้แค่นี้แหละครับ มันจะง่ายหน่อย มันก็ ไม่ถึงกับยากแต่ก็ไม่ถึงกับง่ายนะครับ บางขั้นตอนมันจะง่ายเท่านั้นเองนะครับจากเหล็กเป็นแผ่นเนี่ยเวลาเราทำผิวขาวมันจะง่ายนะครับเพราะว่ามันเรียบนะครับ ถ้าเป็นงานตีมือเนี่ยกว่าจะทำขาวอย่างนี้ครับผมว่ามันน่าจะแตกไปซะก่อนนะครับ แตกซะก่อนเพราะว่าเวลาเราปาดปุ๊บเราต้องจุ่มน้ำใช่ไหมครับ เวลาเราปาดร้อนเกินไปจุ่มน้ำเนี่ยมันจะแตกมันจะร้าวนะครับ และเผื่อการชุบอีกแล้วครับมันชุบยากนะครับ เนี่ย ผมก็เลย นำเหล็กที่ยังไม่ได้ขึ้นรูปนี่นะครับ ไปชุบก่อนนะครับชุบเสร็จแล้วก็มาปาดคมทีหลังนะครับ มาเดี๋ยวเราไปทดสอบการฟันไม้กันก่อนนะครับ เหล็กบางนะครับเหล็กบางสองนิ้วนะครับไอ้สองนิ้วสองมิลนะครับ สองจุดหนึ่ง มิลนะครับใช้เวอร์เนียร์วัดนะครับนี่ ไม่สมควรที่ จะฟันไม้นะครับไม่สมควรที่จะฟันไม้นะครับแต่เราจะทดสอบนะครับความแข็ง แรงนะครับแล้วก็การเก็บรักษาคมของเหล็ก เอ็น หกเก้าห้า ให้ดูนะครับ มาเนี่ยครับเบามากเลยนะครับไม่สมควรนะครับ โอ้โหเหล็กมีแต่ตะปูนะครับ เดี๋ยวลองละคัดดูก่อนนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับผมจะไม่ฟันจนขาดนะครับแต่ให้ดูคมแค่นั้นเองนะครับ ดูนะครับ ตะปูครับ ตะปูอยู่ตรงนี้ครับ โอ้ยโดนตะปูนะครับมา โอ้จริงๆนะครับนี่นี่โดนตะปูนะครับ อันนี้โดนตะปูนะครับโดนปูตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับรอยโดนตะปูนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปเก็บคมใหม่นะครับเล่มนี้โดนตะปูนะครับเพิ่งเห็นนะครับเดี๋ยวเราจะขยับตรงนี้นะครับ มามาลองเล่มใหม่ดูก่อนนะครับเอาเล่มนี้นะครับ เอาเล่มนี้ หาไม้ไม่ได้นะครับ เอา โอ้ยตะปูนะครับ เก็บเสียของนะครับ เอาจนขาดเลยครับ เอาจนขาดเลยครับ มา มา นี่ครับดูการเก็บรักษาคมมีดครับนะครับ ดูการเก็บรักษาคมมีดของเหล็ก เอ็น หกเก้าห้า ครับนี่ครับ ค่อนข้างดีเลยนะครับนี่ครับ ค่อนข้างดีเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนจำหน่ายผมจะไปเก็บอีกนิดนึงนะครับ ดีมากนะครับ เล่มนี้ นิดเดียวนะครับนี่เนี่ยโดนตะปูนะครับนิดเดียวนะครับ สองจุด เป็นรอยฟันตั๊กแตนนะครับ โอ้เดี๋ยวผมไปเก็บ ขัดฝอยขัดผ้าอีกนิดนึงนะครับ มาเล่มที่สามมามาดูเล่มที่สามนะครับเล่มนี้นะครับ เล่มนี้ ตัดกระดาษให้ดูก่อนนะครับนี่นะครับ ตะปูทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ครับมีดทำครัว ฟันไม้ได้ เอ้านี่ครับ นี่ตาไม้นะครับเห็นไหมครับสีเข้มๆนะครับตาไม้นะครับ จัดตาไม้เลยครับ อืม เอ้า ความแม่นยำอาจจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับเพราะมีดมันเล็กด้ามจับกันเล็กนะครับ มันก็มันก็เข้าอยู่นะครับ เนี่ยครับมันก็เข้าอยู่ ผมมันจะไม่เหมือนเดิมนิดนึงนะครับ เนี่ยครับก็เข้าอยู่นะครับ ให้ดูครับ ดูกันชัดๆนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเล่มนี้ นี่ครับ คมไม่มีปัญหานะครับ คมไม่มีปัญหา แต่มันจะไม่เหมือนเดิมนิดเดียวนะครับนิดเดียวเพราะว่ามันกรีดกระดาษไม่เข้า ก็คือ ตรงเกสรตรงเนี้ยมัน มันยับไปบ้างนะครับแต่มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะครับเนี่ยมองด้วยตาเปล่าไม่เห็น ไม่มีรอยแหว่งรอยโหว่นะครับ นี่เป็นคราบไม้นะครับเนี่ยดูนะครับ ไม่มีรอยแหว่งรอยโหว่รอยร้าวนะครับ ไม่มี นะครับ นะครับ แหมเก็บคมได้ขนาดนี้นี่คือความแข็งได้ขนาดนี้นะครับ ฟันตาไม้นี่เห็นไหมครับ เนี่ยตาไม้ คิดดูนะครับ มีสามเล่มนะครับตอนนี้ทำได้แค่สามเล่มนะครับ เล่มละห้าร้อยบาทนะครับ สนใจก็ทักทายมาได้นะครับผมทักทายมาได้ นะครับโอเคครับสวัสดีครับ